พี่น้องเบิ่งงัวขึ้นรถค่ะ นี่งัวขึ้นรถ <laughs> งัวบ่อยากขึ้นรถ แต่นายฮ้อยหล่อบ่ฮะ
เมียนายฮ้อยเนี่ย
นี่ค่ะ วิธีเอางัวขึ้นรถเนาะค่ะ พี่น้องเอฟซีนี่ค่ะ อยู่กับสาวRissty พาเลาะเนาะ
มันสิถีบดากอีหยังที่ไปน่ะ
มันถีบแล้ว มันสูบดากว่าถึงที่แล้ว ดึงยิงดึง
ดึงยังไงก็เจ็บมือมันล่ะ พี่ข้ามาซอยนู่นแน่พี่ข้า พี่ข้ามาซอย
ไปเด้อ
เจ๊ใหญ่ เจ๊ใหญ่ ซอยนู่นแน่
นี่ค่ะ มางัวขึ้นรถซอยกันค่ะ โอ้ย ขึ้นง่ายค่ะพี่น้องเอฟซีนะคะ
มาทับกระซ่างไว้ มันดื้อ มันเว้ายาก
<laughs>